ครับสำหรับเมืองโอ่งมังกรจะมีการเลือกตั้งนายกอบจก้าวต่อเปลี่ยนประเทศของจังหวัดราชบุรีเราขอเสนอครับพี่ชัยรัตน์นะครับพี่ชัยรัตน์เป็นคนของพรรคก้าวไกลในการสู้ศึกนายกอบจที่จะถึงนี้ครับเพราะฉะนั้นครับพี่น้องครับ อยากจะขอประชาสัมพันธ์ในการ ให้พี่น้องได้ออกมาเลือกตั้งกันเยอะๆนะครับเพราะว่าในการเลือกตั้งปี หกสิบหก ที่ผ่านมาพี่น้องออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกัน แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ถือว่าเป็นระดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะครับแล้วพี่น้องก็เปิดใจให้กับพรรคก้าวไกลครึ่งหนึ่งนะครับให้บัญชีรายชื่อเรามาเป็นอันดับหนึ่งของราชบุรีถึงแม้ว่าเราจะไม่มีสสเขตในราชบุรีเลยครับ เรามาหาพี่น้องในครั้งนี้ด้วยความถ่อมตัวเพื่อมาขอคะแนนขอรับฟังขอความไว้วางใจ จากพี่น้องในการเลือกตั้งต้นกันยายนที่จะถึงนี้ครับเราส่งพี่ชัยรัตน์นะครับยืนอยู่ข้างๆผมตรงนี้นะครับอยู่ที่ราชบุรีมานานนะครับเป็นตัวแทนของคนตัวเล็กในพื้นที่ราชบุรีครับ ท่านเนี่ยแกก็ทำงานเป็นเหมือนกับหาเช้ากินค่ำเป็นพนักงานมาก่อนนะครับอยู่ในราชบุรีเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์แล้วก็มาเป็นเหมือนกับเจ้าของธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่ดูเรื่องเกี่ยวกับเกษตรกรรมไร่อ้อยหรือเรื่องเกี่ยวกับบริหารโรงแรมเพราะฉะนั้นเขาเข้าอกเข้าใจพ่อค้าแม่ขายที่กำลังฟังการปราศัยการแนะนำครั้งนี้อยู่แน่นอนนะครับการเลือกตั้งครั้งนี้ต้นกันยายนที่จะถึงสำหรับเมืองราชบุรีเป็นเหมือนการเดิมพันทางการเมืองระหว่างคนตัวเล็กกับบ้านใหญ่ซึ่งการเมืองแบบบ้านใหญ่เราก็ไม่มีปัญหาครับเรารับฟังแล้วเราก็เห็นว่ามีข้อดีอยู่แต่ในขณะเดียวกันผมขอให้พี่น้องชาวราชบุรีเปิดใจว่าการเมืองแบบคนตัวเล็กของพรรคก้าวไกลให้เป็นทางเลือกครับทางเลือกในการพัฒนาจังหวัดราชบุรีของพี่น้องถ้าพี่น้องประชาชนที่ฟังอยู่เลือกตั้งมาหลายหนแล้วราชบุรีไม่เปลี่ยนสักทีหนึ่งอยากจะลองของใหม่นะครับก็ต้องเลือกคุณชัยรัตน์คุณชัยรัตน์ครับคุณชัยรัตน์เป็นตัวแทนของพรรคก้าวไกลในการส่งเลือกตั้งอบจในครั้งนี้นะครับขอบพระคุณสำหรับน้ำส้มที่มีให้ผมเดี๋ยวจะชิมนะครับขอบคุณมากเลยครับน้ำส้มราชบุรีอร่อยที่สุดในประเทศไทยเลย อันนี้พูดจริงๆเมื่อกี้กินแล้วข้างในนะครับตอนนี้เนื่องจากว่าเพิ่งหายอาหารเป็นพิษมาตอนนี้กินแล้วอร่อย เดี๋ยวว่าจะไปกินโจ๊กให้พี่ชัยรัตน์พาไปกินโจ๊กซะหน่อยนะครับก็ขอให้พี่น้องได้มีโอกาสนะครับขอถ้าพี่น้องฟังตรงนี้แล้วอยากจะช่วยพรรคก้าวไกลนะครับช่วยกันประชาสัมพันธ์ครับ มีพ่อบอกพ่อมีแม่บอกแม่มีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้องมีแฟนบอกแฟนว่าต้นกันยายนจะมีการเลือกตั้งอบจ ที่ราชบุรี ให้ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะๆและลองเปิดใจรับฟังพี่ชัยรัตน์ตัวแทนของพรรคก้าวไกลดูครับขอแค่นี้ครับวันนี้เรามีแนวคิดเรามีนโยบายเรามีแนวทางในการใช้งบประมาณที่อยากจะมาปราศัยกับพี่น้องชาวราชบุรีแต่ยังไม่ใช่วันนี้ครับวันนี้ขอแค่ต้นกันยายนมีการเลือกตั้งสองตัวแทนพรรคก้าวไกลชื่อชัยรัตน์ แมสเสจครั้งนี้เรียบง่ายถ้าพี่น้องเห็นด้วยพระพระภูมิใจหรือว่าพอใจกับการทำงานของพรรคก้าวไกลเคยให้คะแนนบัญชีรายชื่อเรามา สองแสนห้าหมื่น คะแนนในการเลือกตั้งที่ผ่านมาอยากจะลองช่วยดูนะครับช่วยกันเป็นปากเป็นเสียงค่อยๆพูดกับเพื่อนพูดกับญาติครับว่าต้นกันต้นกันยายนนี้เราต้องไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะๆถึงแม้ว่าเราจะเป็นม้ารองแต่ก้าวไกลมีสิทธิ์ที่จะชนะแน่นอนครับถ้าพี่น้องออกมาใช้สิทธิ์ให้ได้เหมือนตอนปีหกหก ถ้าออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะๆการเมืองจัดตั้งสู้พลังของพี่น้องประชาชนที่ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงไม่ได้แน่นอนครับผม อันที่สองก็คือยังไม่ต้องเลือกก้าวไกลครับขอแค่ให้รับรู้ไว้ว่ามีพี่ชัยรัตน์อยู่เป็นตัวเลือกแล้วให้ลองเขาได้มีโอกาสรับฟังพี่น้องฟังพูดคุยกับพี่น้องแล้วแลกเปลี่ยนกันดูดูซิว่าเขาจะเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนได้หรือไม่ผมขอแค่สองอย่างนี้ได้ไม่ได้ครับพี่น้อง ได้ไม่ได้ครับพี่น้อง ได้ไม่ได้ครับพี่น้อง แล้วอย่างนี้ถ้าให้พิธากลับมาราชบุรีบ่อยๆอย่างนี้โอเคไหมครับ กลับมาอีกแน่นอนนะ เออโอเคนะ โอเคเดี๋ยวลองให้คุณชัยรัตน์ได้มีโอกาสพูดคุยแนะนำตัวนะครับว่าคุณชัยรัตน์คือใครแล้วตั้งใจจะทำอะไรกับการเมืองท้องถิ่นของราชบุรีสั้นๆนะครับแล้วเดี๋ยวเรา พาผมไปกินโจ๊กครับเพราะผมหิวข้าวแล้วครับ <laughs> โอเคครับเชิญครับครับขอเสียงตบมือดังๆให้คุณชัยรัตน์หน่อยเลย โอเคขอบพระคุณมาก